สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนสายๆครับ2 โมงกว่าๆครับ เมื่อกี้ก็ เปิดน้ำใส่ผักแล้วก็เก็บมะเขือเข้าไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็เลยว่า จะมาหว่านแหขี้มูกเข้า เพื่อว่าหาได้ปิ้ง ปิ้งพี่น้อง ไปลุ้นนำกันครับผม ครับ เสียงนกฮ้องบรรยากาศดีเลยพี่น้องตอนสายๆนะครับเนาะ แหขี้มูกแหขี้มูก พี่น้องขาดเป็นขาดครับ <laughs> ตัวใดถึงขาดก็คือจังได้กินได้พี่น้องแต่ว่ากัน <laughs> ตัวใดกันเก่งก็ออกได้ เป็นจะได้เล่นน้ำตาเสาบ่พี่น้อง <laughs> จะได้เล่นน้ำตาเสาบ่ สายกระไดก็ ฉุกเฉินได้พี่น้องสายกระไดนี่ <laughs> เอา แค่นี้บ่ของ แต่ว่าที่มีป่าป่ะทันละ เพราะว่า มันเป็นแหขี้มูก <laughs> ป่าบ่มีพี่น้อง โอ้ ว่านตอนที่สายบ่ได้พี่น้อง ครับว่านตอนที่สายบ่ได้ แหพื้นนี่ แตกดีดีพี่น้อง เสียที่ตะขาด <laughs> เจ้าแหพื้นนี่เจ้าไอ้คนที่ต่อนะครับ สุดยอดแล้วครับ ถือว่าเป็นแหที่แตกดีหมานพร้อมพอละแหพื้นนี้ ใครแน่บ่มีผู้ใดมา ฝัง เขี้ย ฝังเขี้ยฝัง เข่า บ่ซั่นแม่นของ ไปลงน้ำตะเช้าเลย <laughs> ช่วงนี้บ่มีปลาอีหลีพี่น้องเอ้า <laughs> ถือว่า ครับผม ก็ถือว่าเป็นการทดสอบเบิ่งเนาะพี่น้องช่วงสายๆเนาะ2 โมงกว่าๆมันจะปลาบ่ถืกพี่น้อง คันบ่ฟุกอีหลีนี่ยากอยู่ ช่วงที่มัน หว่านแหที่มันได้อีหลีก็คือจนช่วงเช้าพี่น้องตั้งแต่ ตี 4ตี 5ครับมาหา6 โมง แล้วก็ช่วงยามมื้อแลงพี่น้องช่วงผุมผำ ครับช่วงผุมผำยามมื้อแลง มันก็จะถูกดีพี่น้องถูกดีครับปลาติดดีครับ นะครับพี่น้องบรรยากาศ มื้อนี้ลมวีวีพี่น้อง <laughs> ฝนตกทางไกลครับอากาศเลยเย็นๆครับก็ถือว่าเป็นอากาศที่ดีมากครับผมขนาดว่าเดือนมีนานะครับนะปกติแล้วมันจะร้อนนะ เอาสำหรับ ผลงานมื้อนี้ก็หว่าน2เที่ยเบิ่งพี่น้องบ่ได้ก็คือหยุดหว่านนะครับ หยุดหว่าน แต่ว่า เก็บบักเขือกับอัน ว่ามันสิคายมันได้เล่นน้ำมันก็สิคักอยู่เย็นหนาวพุ่นละ เอา เพียงแค่นี้ครับผม